มาสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ก็ต้องเอาภาพให้มันนิ่งๆก่อนนะครับสำหรับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับก็ ตรงนี้เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นพระที่ยัง สวยงามสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เป็นพระสวยงามที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ คือพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ดูเมื่อไหร่ดูแล้วมีความสุขดูแล้วชอบนะครับก็ทักมาได้นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ดี เอ ที จุดหนึ่งแปด นะครับ นะครับผมจะลงในช่องทางนะครับ นี่คือพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นองค์ สององค์จริงนี่มันจริงๆนะครับตรงนี้บอกให้เลยนะครับนี่คือพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ จะให้ดูข้างบนหน่อยดันขาวนะครับดันขาวนะครับเดี๋ยวดู จะต้องลงกล้องให้ชมนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับกับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ นะครับหาที่มาให้มันนิ่งๆก่อนนะครับ อ่าทุลักทุเลนะครับเราภูทรนะครับ เราภูทรนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าลงกล้องให้ชมมันก็จะเห็นความสวยงามนะครับเห็นความสวยงามของพระนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโฟกัสกล้องก่อนนะเห็นไหมครับ โอ้โหดูเนื้อหามวลสารรอยว่านหลุดนะครับมวลสารหลุดนะครับเห็นไหมนี่คือพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ จริงๆถ้าโดนไฟก็จะออกขาวๆหน่อยนะครับมันอยู่ที่ถ้าลงกล้องแล้วก็นี่เสมือนองค์จริงนะครับ ลงกล้องส่องพระนะครับ ก็จะเห็นทุกรายละเอียดนะครับมีหินเขี้ยวหนุมานนะครับใสๆนะครับหรือบางคนก็เรียกพระธาตุนะครับ มีรอยว่านหลุดนะครับมีรอยมวลสารหลุดนะครับนี่คือสมเด็จสภาพใช้นะครับสภาพพระใช้ผ่านการใช้นะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ ตรงนี้ถ้า ใช้จริงๆโดนเหงื่อเนื้อจะมันเนื้อจะจัดเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่คือพิมพ์ฐานแซมนะครับ ผมได้มาผมว่าพระองค์นี้ผ่านการลงรักมานะครับผ่านการลงรักมานะครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ใครดูชอบใครดูถูกใจนะครับก็ทักมาได้นะครับหรือโทรเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ดนะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าไลฟ์สดพระเนี่ยครับก็ต้องลงกล้องนะครับลงกล้องนะครับลงกล้องนี่จะช่วยได้เยอะนะครับ ดูเนื้อด้านหลังนะครับ คือลงกล้องแล้วก็จะเห็นรายละเอียดเยอะนะครับ นี่เห็นไหมถ้าถ้าไม่ลงกล้องดูโหดูเม็ดนี้ดิ มีเม็ดนงเม็ดส้มนะครับ ถ้าลงกล้องส่องดูส่องพระก็ต้องส่องหามวลสารนะครับส่องหามวลสารดูเนื้อพระนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะมามาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมนะครับที่ผมชอบมุมนี้มากๆเลยนะครับชอบมุมนี้มากๆเลยนะครับอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับภาพรวมกันนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพระที่ โอ้โหบอกเลย อืม นะครับต้องจับกล้องให้นิ่งๆนะครับไม่งั้นภาพมันก็เขยื้อนนะครับก็ ภูทรภูทรนะครับภูทรนะครับ ก็อยู่ประมาณสี่นาทีนะครับไม่ไม่ไม่นานเกินนะครับใครที่ดูและชอบสนใจนะครับ กับสมเด็จราคาจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ ถ้าสนใจชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ